สวัสดีนิสิตทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับในสัปดาห์ที่ 9 นี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมเงื่อนคลายใจกันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของการคิดอย่างเป็นระบบนะคะสำหรับในกิจกรรมเงื่อนคลายใจจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 กิจกรรมย่อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกิจกรรมที่1นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนพักตระหนักรู้ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่1นะคะ การผ่อนพักตระหนักรู้นะคะ อาจารย์อยากจะให้นิสิตนะคะ เปิดฟังเสียงเพลงนะคะ ในคลิปที่อาจารย์ส่งลิงก์ไปให้นะคะ ในขณะที่นิสิตฟังนะคะ อาจารย์อยากให้นิสิตหาที่สงบนะคะ แล้วก็ อาจจะนั่งสมาธิหรือว่านั่งเฉยๆนะคะ โดยที่ พยายามให้นิสิตนะคะ ฝึกในเรื่องของการกำหนดลมหายใจ โดยที่เราเองเนี่ย ฝึกในการหยุดคิดนะคะ อยากให้นิสิตได้เกิดการผ่อนพักตระหนักรู้ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมนะคะ ระหว่างที่ฟังเสียงเพลงเนี่ยลองนะคะ ลองดูว่าเราหลับตานะคะ แล้วก็กำหนดลมหายใจเข้า ออก เข้า ออกนะคะ แล้วก็เอาความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่ปลายจมูกของเรา ถ้าเกิดในกรณีที่สมมติว่าเราเผลอนะคะ ไปคิดนะคะ ก็อยากให้นิสิตตามไปหยุดคิด พอหยุดคิดแล้วก็ดูแค่ลมหายใจเราเท่านั้นนะคะ พยายามทำอย่างนี้ค่ะ อย่างน้อยสัก 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ เพื่อให้นิสิตเองเนี่ยจะได้เกิด ในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของกายแล้วก็สมองนะคะ จะได้ผ่อนคลายก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมต่อไปค่ะ ค่ะ และสำหรับในกิจกรรมที่ 2 ความทุกข์ของฉัน อาจารย์เองอยากจะ ให้นิสิตหาที่สงบนะคะ คุยกับตัวเอง และถามตัวเองว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนิสิตเคยทุกข์หรือกังวลกับเรื่องอะไรมากๆไหม แล้วจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างไรบ้าง หลังจากนั้นก็ให้นิสิตนะคะวาดรูป mind map ความทุกข์ของฉัน พร้อมทั้งเขียนคำอธิบายสั้นๆ ว่าเราทุกข์เรื่องอะไรอยู่ เราเคยทุกข์เรื่องอะไร แล้วเราผ่านมันมาได้อย่างไรบ้าง ลงในกระดาษ A4 แล้วก็เขียนรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ สำหรับกิจกรรมที่ 2 ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะและในกิจกรรมที่ 3 นะคะสุนทรียสนทนา หลังจากที่เราได้คิดใคร่ครวญเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ของฉันแล้วเนี่ยอยากให้นิสิต จับคู่หรือจับกลุ่มสนทนาก็ได้นะคะ กับเพื่อนหรือคนในครอบครัวประมาณสัก 4-6 คน โดยใช้หลักสุนทรียสนทนาก็คือการฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างไม่ตัดสิน การฟังอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ฟังอย่างไม่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์หรืออคติกับผู้พูด แล้วก็ฟังอย่างเข้าใจผู้พูดด้วยนะคะว่าผู้พูดต้องการที่จะสื่อสารอะไร นะคะโดยที่นำเรื่องราวที่เป็นความทุกข์หรือข้อกังวลดังกล่าวเนี่ยลองแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนหรือบุคคลที่ตัวเองไว้ใจและหลังจากนั้นก็ให้นิสิตใคร่ครวญว่าความทุกข์หรือข้อกังวลดังกล่าวเนี่ยมันคลี่คลายลงหรือไม่อย่างไรเพราะอะไรถ้ามันคลี่คลายคลี่คลายอย่างไรแล้วทำไมมันถึงคลี่คลายถ้ามันไม่คลี่คลายมันเป็นเพราะอะไรนะคะสำหรับในกิจกรรมที่3สุนทรียสนทนาก็จะมีเท่านี้ค่ะ ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะหลังจากที่นิสิตได้ทำกิจกรรมเงื่อนคลายใจทั้ง3กิจกรรมเสร็จแล้วงานที่จะต้องส่งในระบบจะมีอยู่2ชิ้นงานค่ะชิ้นงานที่1ก็คือรูปวาด Mind Map ความทุกข์ของฉันนะคะ1ชิ้นงาน ซึ่งอยู่ในใบงานที่ 9.1 แล้วก็ชิ้นงานที่2ก็คือการเขียนสะท้อนความรู้สึกหลังจากได้ทำกิจกรรมทั้ง3กิจกรรมในสัปดาห์ที่9นะคะโดยให้นิสิตเนี่ยเขียนสะท้อนว่าเราได้เรียนรู้อะไรรู้สึกยังไงและจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรในใบงานที่ 9.2 นะคะโดยที่ทั้ง2ชิ้นงานเนี่ยให้นิสิตเขียนนะคะไม่เกิน1หน้ากระดาษ A4 นะคะในแต่ละชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นก็ส่งใบงานเป็นไฟล์ PDF เข้าไปในระบบนะคะโดยชิ้นงานของกิจกรรมเงื่อนคลายใจจะมีกำหนดส่งภายในวันที่ 6 กันยายน 2563 นะคะเวลา 23.59 น.นะคะขอให้นิสิตทุกคนนะคะตั้งใจทำงานแล้วก็มีความสุขกับการได้ทำกิจกรรมนี้แล้วก็อาจารย์หวังว่ากิจกรรมนี้เองก็จะทำให้นิสิตได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ อะไรมากขึ้นนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบนะคะแล้วเดี๋ยวจะพบกันใหม่ในกิจกรรมสัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณค่ะ